กัดนิ่งกัดนิ่งไว้นะกัดนิ่งไว้นะ
เฌอแตมทำหน้าชิวไว้วันนี้เฌอแตมจะมาถอนฟันถอนต้อง2ซี่อ่ะ
มันบวมฮะ
มันไม่บวม
มันไม่ได้บวม
มันเหมือนปกติแต่เฌอแตมชา
ถอนอยู่
แล้ว
ออกแล้ว
น่ากลัวไหมตกลงน่ากลัวไหม
น่ากลัวไหม
น่ากลัวไหม
ไม่เอาเหรอ โอ้ย
อุ้ยทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยครับเฌอแตม
ฉันจะไปฉีด
เฌอแตมเป็นอะไรครับแม่ปูเป้
วันนี้เฌอแตมจะมาถอนฟันถอนต้อง2ซี่อ่ะ
จะ
เฌอแตมจะวันเดียวถอนไปเลย2ซี่หรือจะมาอาทิตย์ละวันทีละซี่ทีละซี่
ลองอันเดียวก่อนแล้วก็ค่อย
จะลอง
แล้วถ้าเกิด
ถ้าเกิดมันสนุกก็จะถอนอีก3ซี่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เจ็บก็สอน
เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ร้อง ถ้าเกิดมันไม่เจ็บ
ถ้าไม่เจ็บก็ถอนต่อ ตอนนี้เราอยู่กันที่ TDH Dental นะคะที่เฌอแตมจะมาจัดฟันครั้งที่แล้วที่เรามาค่ะเรามีการสแกนดูฟันทั้งหมดแล้วแล้วก็มีฟัน2ซี่ที่ยังเป็นฟันน้ำนมที่น่าจะต้องถอนออกเพื่อที่จะทำการจัดฟันได้วันนี้เป็นวันแรกที่เราจะมาดำเนินการกับฟันเฌอแตม ก็บอกว่าหยิบออกมาเลยมันมีซี่หนึ่งแบบต่องแต่งต่องแต่ง หยิบจึ๊กออกมา ตอนแรกเฌอแตมเขาถามว่าวางยาสลบได้ไหมจะถอนฟัน
อันนี้คือห้องถ่ายรูป
ถ่ายรูปฟันเหรอคะหรือว่าถ่ายรูปหน้า
ถ่ายหน้ากับฟัน
ถ่ายหน้ากับฟัน
แล้วก็เดี๋ยวพอถอนเสร็จจะถ่ายรูปในปากอีกรอบหนึ่งกว้างนะ
เท่เนาะมีจออะไรเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้ว่า ยิ้มไหมยิ้มไหม
กัดนิ่งกัดนิ่งไว้นะกัดนิ่งไว้นะ
เฌอแตมทำหน้าชิวไว้
อันนี้เห็นแต่ฟันเห็นแต่ฟัน
ดูเฌอแตม คุณหมอเขาจะแหวกดูไงจะได้เห็นฟันชัดๆ
เห็นฟันซี่ถึงตรงนี้เลยเดี๋ยวใจเย็นลูก
เนี่ยคุณหมอเขาจะดูฟันบนฟันล่าง
โอเคมันต้องดูฟัน
คุณหมอดูละเอียดไง
ใช่เพราะว่าเวลาทำอ่ะเขาทำฟันทุกซี่เลยไงเขาก็ต้องจัดให้เรียงสวยทุกซี่เราก็ต้องดูว่าณปัจจุบันเนี่ย ฟันเป็นยังไงอยู่
เอาละครับขึ้นเตียงแล้วครับนี่เฌอแตมถอนฟันซี่แรกในชีวิตเลยนะ
สวัสดีค่ะ จริงเหรอ
กับหมอฟันครับกับหมอฟันปกติเขาจะดึงเอง
ชื่อนามสกุลอะไรคะ
ชื่อคุณหมอ
โอเคน้องมีโรคประจำตัวแพ้ยาอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
หมออยากดูด้วยเอาเลย
นี่ข้างบนมีทีวี เฌอแตมก็ทำฟันไปดูทีวีไปทำไมหัวเราะอย่างนั้นนะลูก
ระหว่างนี้ขอฟันก่อนค่ะ
เพิ่งจะเคยถอนฟันกับคุณหมอไง
ได้เลย
ปกติเขาดึงเองอะค่ะตั้งแต่เด็กอะค่ะ
โอเค
ก็ตื่นเต้น
สัญญาวันนี้ไม่ได้เจ็บมากโอเคไหมทำอะไรหมอบอกก่อนโอเคทำดีๆนิดนึงนะ โอเคอ่ะให้กดดูก่อน
เฌอแตมเลือกดูโคนันนะครับ
โอเค จะได้ถือไว้เลยวางไว้
ดูโคนัน
ขอแว่นตาหน่อยค่ะ
โอ
โอ้
้
ใส่แว่นกันแดดด้วย
น่ารัก
นี่จะมาถอนฟันหรือจะไปเที่ยวทะเลครับ
โอเค
โอ้น่ารัก
ไม่แสบตา
เขามีแสงไงส่งมาเดี๋ยวจะแสบตา
โอเค
คุณหมอใส่แว่นให้
เบื้องต้นหมอจะทา เยลลี่ก่อนนะคะ เวลาทำมันจะได้ไม่เจ็บมากทาเยลลี่เฉยๆไม่มีอะไร มันจะซ่าๆโอเคไหมคะ อ่ะเยลลี่มันจะเป็นอย่างนี้รสสตรอเบอรี่
อ๋อมีเยลลี่รสสตรอเบอรี่
เห็นไหมรสสตรอเบอรี
ให้ดมก่อน
่
กลิ่นประมาณนี้ โอเคนะ อ่ะอ้าปากนะคะพี่หมอจะพาปล่อยป้าไว้ก่อน
อืม
ยังไม่ทำอะไร ถ้าทำแล้วบอก
อ๋อมันเป็นยาชาเหรอคะ
ใช่
ใช่
อ๋อมีรสด้วย
อันนี้อ้าปากกว้างนะ
ใช่ พ่อไม่เคยอะสิ
ไม่เคย
แม่ถอนฟันบ่อย แม่เคยเจอรสเชอร์รี่อะไรถึงบอกว่า
อืม
ยาชาเขาจะมีรสถอนฟันอะไม่เจ็บเขาต้องทายาชาก่อนที่จะฉีดยาชาเดี๋ยวฉีดยาชาต่อไง
อืม อืมฉีดยาชาเรียบร้อย
นิ่งไปเลย
ฉันทำแข็งไปทั้งตัว
บ้วนน้ำได้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอชาสัก3 นาที
เป็นไงลูก
ชาเหรอหรืออะไร
ชาใช่ไหมพูดได้ไหม
พูดได้ใช่ไหม
เอาเว้ย
น่ากลัวไหมตกลงน่ากลัวไหม
น่ากลัวไหม
น่ากลัวไหม
ไม่เอา
เห็นไหม
ไม่น่า ตอนเนี้ยพ่อต่อยเฌอแตมเฌอแตมก็ไม่เจ็บแล้ว
ยังค่ะคุณหมอบอกว่ายาชายังไม่ออกฤทธิ์อย่าเพิ่งต่อย
เป็นคล้ายๆฟันเคี้ยวที่ฝังอยู่ คุณหมอจะให้แฟนเอาออกก่อนเพื่อดูว่าฟันเคี้ยวมันจะขึ้นมาได้ไหม
อ๋อ คือเฌอแตมมีสองซี่ที่คุณหมออยากให้ถอนคือซี่หนึ่งเนี่ยข้างล่างเขาจะเกยกัน
คือฟันแท้มาแล้วแต่ฟันน้ำนมอ่ะยังไม่หลุดออกไปคือแบบว่าลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งเกาะกันอยู่นิดนึง
อืม อืม อืม
กับอีกซี่หนึ่งเนี่ยฟันน้ำนมแข็งแรงมากไม่ยอมหลุดเดี๋ยวต้องเอาซี่นี้หลุดเพื่อที่ฟันแท้จะได้ขึ้นมา
มันบัวฮะ
ไม่มันไม่ได้บวม
มันไม่บวม มันเหมือนปกติแต่เฌอแตมชา
มันเป็นความรู้สึก
นั่นแหละไม่รู้สึกแล้ว
นี่รู้สึกจริงๆตอนนี้ทำอะไรก็ไม่รู้สึก
ออกมาแล้วซี่หนึ่งครับ ยังไม่ทันรู้ตัวเลยคุณหมอแบบปุ๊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 บ
ออกมาแล้ว
กัดฟันไว้ก่อน
เร็วมาก
รวดเร็วมาก
ให้กัดฟันพักก่อนให้ทำใจ
อ่า
สบายสบาย
เยอะนะ
อะไรนะ
เยอะนะ
มีเลือดไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเลย
กัดไว้ก่อน
รู้สึกไหมว่าคุณหมอทำอะไร
ไม่รู้สึกใช่ไหมก็
ไม่รู้สึกเลยใช่ไหมอ่า
นี่ออกมานอนน่ารักอยู่นี่แล้วเห็นไหมไม่มีเลือด
<laughs> นี่
เก่งมากค่ะ
ไม่มีจ้ะไม่มีเลือด
ฟัน
ทำไมมันดูเยอะจังอ่ะ
ตอนมันอยู่ในปากมันจะรู้สึกใหญ่ใช่ไหมพอออกมาแล้วฟันมันเหลืออันนิดเดียว เฌอแตมบอกไม่เจ็บถอนอีกซี่หนึ่งได้เลยครับเฌอแตมบอกสบายมาก
จริงๆอุ๊ยกล่องน่ารักด้วยอ่ะ
คุณหมอให้ฟันกลับไปเป็นที่ระลึกด้วย
ก็แม่เก็บฟันฉันทุกซี่ไง
อืม
มีกล่องเก็บฟัน
อืม
อย่างนี้เจ็บไหม อ้าปากกว้างเลย ไหนขอดูด้านล่างซิเลือดหยุดไหลหรือยัง โอเคอ้าปากกว้างโอเคเลือดหยุดไหลแล้ว
คุณหมอเขาก็ใจเย็นมากนะคือทำฟันเด็กอ่ะเขาก็รอจนเด็กจะพร้อม
ใช่ ใช่ แล้วทำฟันเด็กอาจจะไม่เหมือนทำฟันผู้ใหญ่นะวิธีการพูดวิธีการสื่อสารกับเด็กอ่ะจะไม่เหมือนกับทำฟันผู้ใหญ่
ก็ดูสิห้องทำฟันแบบนี้มีของลงของเล่น
อืม อืม
เยอะแยะไปหมด ให้เด็กสบายใจ
ถอนอยู่ถอนอยู่
ออกแล้ว
ออกมาแล้ว
ออกแล้ว เร็วมาก
เก่งจัง
นี่นะครับ
จะให้กัดไว้นะ
แล้วตอนนี้เฌอแตมก็จะฟันหลอ
สองซี่เดี๋ยวกัน
ซี่เดียวซี่บนเพราะว่าข้างล่างเขาขึ้น
ก่อนนะ
ใช่
ซ้อนมา
ใช่ใช่
ซี่บนนี้รอเขี้ยวขึ้นมา
อ่ะกัดแน่นๆ
โหเร็วมากเลยอ่ะ
ต่ออีกสักสองซี่ไหม
เออเอาไหม
คุณหมอมีโปร2แถม2ก็มา
โอ้ต่อเลย
เจ็บไหมลูกไม่เจ็บเลย
เห็นไหม
ไอ้เกะเลยค่ะ
นี่
ให้กัดแน่นๆไว้ก่อนนะ1 ชั่วโมงกัดแน่นๆเลือดน้ำลายกลืนหมดเลยอย่าบ้วนอย่าถุยนะเดี๋ยวเลือดมันไม่หยุดไหลหลังจาก1 ชั่วโมงถ้ายังมีเลือดซึมๆกัดต่อได้ตอนนี้ก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมหนักๆก่อนแปรงฟันได้ปกติแค่ระวังตรงแผลอย่าให้
ทานข้าวอะไรได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยตอนนี้น้องเขาจะชาไปอีกวัน1 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเวลาเคี้ยวต่างๆระวังนิดนึงอย่าเพิ่งไปกัดริมฝีปาก
จะเคี้ยวปากตัวเอง
ใช่อย่าเพิ่งไปจับเดี๋ยวมันเป็นแผลโอเคไหมคะ
จริง
สักชั่วโมงหนึ่ง
รางวัลไหมเฌอแตมต้องการ
นี่คุณหมอมีรางวัลให้ด้วย
เอาอะไรดีเอากิฟต์หรือเอาลูกโป่ง เอา
อะไรนะเอา
ลูกโป่งอ๋อ
เอาลูกโป่ง
ลูกโป่ง
โอเค
โอ้โหเด็กน้อย เด็กน้อยทำไมไม่เอากิฟ
เอาสีอะไรดีคะสีชมพูหรือสีเหลือง
คุณหมอเตรียมรางวัลไว้ให้เด็กน้อยด้วยนะครับนี่
นี่
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าวน่ารักมากเลย
แม่
ซี่นี้นะคะคือซี่ที่ลุ่งลิ่งลุ่งลิ่งจะหลุดนานแล้วแป๊บเดียวหลุดเลยซี่นี้สิเป็นซี่ที่อยู่อย่างมั่นคงแข็งแรงมาก แล้วดูรากสิ รากยาวสวยเชียว
รากฟันนี่ยาวมากเลยนะ ถอนฟันไม่นานนะแป๊บเดียว
ไม่น่ากลัวคือแม่บอกแล้วไม่น่ากลัวแม่ถอนบ่อย
ก็ปัจจุบันนี้แม่ก็ใช้ชุดที่3อยู่
บ้า
ฟันคงฟันแท้แม่ก็ถอนหมดไปแล้ว
ของแม่ฟันปลอมหมดแล้วเนี่ยไม่ใช่
มันเป็นไงความรู้สึกเล่าให้ฟัง คุณหมอพูดว่าอะไรบ้างนะ
ยังไม่ทำนะยังไม่ทำนะแค่ดูแค่ดูออกแล้วค่ะ
อ๋อคุณหมอบอกว่าแค่ดูแค่ดู
ไม่ คือด้วยความที่ฉีดยาชาไปแล้วไงทำอะไรชะตามก็ไม่รู้
คงไม่ต้องถอนแล้วมั้งน่าจะมีปัญหาอยู่แค่2ซี่นี่เนาะ
ไม่มี จบแล้ว ดีแล้วที่วันนี้ถอนออกไป2ซี่เลยทีเดียวจบจะได้ไม่ต้องเคลียร์อะไรแล้วเดี๋ยวก็สแกนฟันพิมพ์ฟัน เริ่มจัดฟันได้เลย
ตอนนี้ก็คุณหมอเข้ามาดูฟันหลังจากที่ถอนเรียบร้อย
ใช่ค่ะตอนนี้จะมาที่คุณหมอจัดฟันเพื่อที่จะมาดูว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวน่าจะต้องไปถ่ายรูปฟันอีกทีหนึ่งอะค่ะตอนนี้เราจะสแกนหรือเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ อันนี้จะสแกนเพื่อส่งไปทำ Invisalign แล้ว
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จะสแกนเพื่อที่จะไปทำ
พิมพ์อะไปทำตัว Invisalign อะค่ะมาใส่เขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือจัดฟันมาใส่จะเป็นแบบใสนะคะคืออันเนี้ยที่เราเลือกใช้ Invisalign อะค่ะเพราะว่าเวลาใส่ไปแล้วใช้ชีวิตประจำวันอะดูไม่ออกด้วยนะว่าใส่อยู่แล้วก็เท่าที่ฟังมาเหมือนจะเจ็บน้อยกว่า สะดวกกว่าแล้วก็อย่างพอใส่เข้าไปแล้วอะค่ะเวลาที่จะทานข้าวอะก็คือถอดแล้วก็ทานข้าวได้ปกติทานเสร็จก็ใส่ก็คือการทานอาหารอะไรก็จะสะดวกกว่า
เห็นฟันหลุดไปด้วยซี่หนึ่ง
ถอนไปแล้ว
นี่ไงเดี๋ยวเฌอแตมจะได้เป็นอย่างนี้ไปค่ะ Invisalign ครอบฟัน
เหมือนกับครอบฟันไว้
ใช่ มีกล่องใสด้วย โอ้ สวยงาม
คือวันนี้เฌอแตมมาเป็นครั้งที่สองครั้งก่อนเนี่ยมาปรึกษา คุณหมอก็จะเห็นปัญหาว่าอ๋อเขามีฟันตรงนี้นะต้องถอนนะวันนี้เราก็เลยมาถอนฟันสองซี่นั้นที่มีปัญหาแล้ววันนี้คุณหมอก็สแกนฟันเรียบร้อยเพื่อที่จะไปทำแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ คือในช่วงที่การทำเนี่ยค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนอันนี้หลายชุดนะ วันนี้ที่คุณหมอทำอ่ะ ถ่ายไปทั้งหมดอ่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าที่มาค่ะ เราจะได้ดูเป็นวิดีโอด้วยนะ เป็นตัว present ว่าพอใส่ไปแล้วอ่ะ ขั้นตอนต่อไปอ่ะ ฟันจะค่อยๆขยับเป็นยังไงยังไงยังไง จนเสร็จ ส่วนตัวที่พิมพ์มาเนี่ยค่ะ จะมีหลายชุด ตอนนี้ก็จะเป็นชุดแรกที่ใส่กับฟันแบบนี้ แล้วพอใช้ไปเรื่อยๆ ฟันเริ่มขยับขยับก็จะมาเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เป็นไงบ้างเฌอแตม
ไม่เอะค่ะ
ไม่เอ็บไม่เอ็บเลยเหรอ
เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยแม่บอกแล้ว โอ้โหร้องไห้เสียน้ำตา
คือถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาที่นี่มาปรึกษาคุณหมอก่อนแล้วคุณหมอก็จะวางแผนให้ว่าต้องทำยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฌอแตม
คือคุณหมอใจดีมากๆนะ เราทุกอย่างคือสะดวกสบายมากทันสมัยสุดๆนะคะ แนะนำให้ลองมาคุยกับคุณหมอกัน ลองมาวางแผนกันก่อนว่า ฟันเราควรจะเป็นยังไงต้องเตรียมอะไรก่อนที่จะทำนะคะ ปรึกษาคุณหมอได้หมดเลย ก็ลองมาคุยกับคุณหมอได้นะคะที่ TDH Dental นะคะ เดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดทั้งหมดไปใต้วิดีโอนี้ด้วยนะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ